ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเวทแล้วนะครับ ในช่อง Pew X1 เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ ไม่ได้พี่ก็ไม่ได้มาแจกรหัสนะครับ วันนี้พี่จะมาประจานเกียร์นะครับ ทุกคน คือกะว่าวันนี้นะครับ จะมาแจกรหัสซะหน่อยนะครับ แต่ว่าโดนเกรียนไปเมื่อคืนนะครับ ก็นั่นแหละนะครับทุกคน นี่นะครับ ชื่อเฟซนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ในแชทกันดีกว่านะครับทุกคน ก็นี่นะครับ คือผมทักไปนะครับ ก็เขายังไม่ตอบผมนะ คือผม เมื่อคืนผมน่าจะเอะใจไว้ก่อนนะครับ แต่ ผมรีบนะครับ ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะทุกคน โอเคนะครับ นี่ก็คือรูปที่เขาส่งมาให้ผมนะครับ ว่าไอดีนี้พี่จะเอามาแจกสักหน่อยนะครับ แต่ว่า <coughs> เสียหมดเลยนะครับทุกคน ผมฝากทุกคนด้วยนะครับสำหรับชื่อเฟซของคนนี้นะครับ ให้ไปโถมหรือว่าใครที่รู้จักนะครับนะ บอกเลยนะครับ ทักไปหามันหน่อยนะครับ นี่นะครับที่แบบ ผม ถามไปนะ ก็ คืนนี้เขาส่งมาให้ผมนะคือรหัสอ่ะมันถูกนะครับ แต่พอแบบ เข้าปุ๊บนะครับ ก็ คือเข้าเมื่อคืนอ่ะเข้าได้ใช่ไหมพอแต่ว่าตอนเช้านี่เข้ามาแล้วนะครับ ก็คือเมลเนี่ย เขายกให้ผมเลยนะ แต่ว่า ไม่ใช่ เมลของ ID นี้นะผมคือผมโดนหลอกนั่นเองนะครับ คือผมไม่แบบ เมื่อคืนผมรีบอะครับ ก็คือแบบเห็นเขาส่งมาผมก็รีบเปลี่ยนเลยนะครับ เพราะว่า ผมจะไปทำธุระต่อนะครับ ก็เลย คิดนะครับ ก็ โดนไปนะทุกคน โดนไป150 บาทนะครับทุกคน ก็นะครับ ผมจะขึ้นนะครับ ชื่อ กับเบอร์วอลของมันเอาไว้ให้นะครับ ก็ ใครแบบยิงเบอร์ได้ก็ยิงเลยนะครับ ถ้าแบบใครตามตัวได้ก็ตามเลยนะครับนะ ก็โอ้โหเสียดายมากครับทุกคน ว่าจะเอารหัสมาแจกซะหน่อยนะครับ กับโดนนะครับ โอ้โห ก็ผมฝากด้วยนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นเอาไว้ให้นะครับ ทุกคน ชื่อเบอร์วอลของมันนะครับ ก็นะครับ ทุกคนนะ ก็นี่นะครับ คือ เบอร์วอลของมันนะครับ ทุกคน แล้วก็ชื่อนะครับ ชื่อตามนี้เลยนะครับ ทุกคนเนี่ย ชื่อของมันนะครับ ก็ เดี๋ยวนะครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับสำหรับชื่อเฟซของคนคนนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ ก็ ในคลิปนี้พี่ก็ fail นะครับ ที่ไม่ได้แจกรหัสให้กับทุกคนนะครับ ก็โอ้โหครับเสียดายมากครับผม คือโดนอ่ะ เมื่อคืน น่าจะเอะใจไว้ก่อนนะครับโอ้โหนะครับ ถ้าผมไม่รีบติดฮันแล้วก็นะครับ ก็ผมฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับสำหรับชื่อเฟซนี้นะครับ ว่า ผมเตือนทุกคนไว้เลยนะครับ ว่าชื่อเฟซนี้นะครับ เกรียนนะครับ แน่นอนฮะทุกคนมันเขาโกงนะ ผมอยากให้ทุกคนนะครับ ช่วยกัน report หรือยิงเบอร์หรือถ้าใครแบบตามได้นะครับทักแชทพี่มาได้เลยนะครับ ถ้าเคยตามได้นะครับ นะครับ ก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ fail นะครับคลิปนี้นะ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่จะไปหารหัสมาแจกให้นะครับก็ รูปแบบนี้ น่าจะกางไว้ก่อนครับ ก็โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพี่ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ตามตัวมันนะครับ ทุกคนไปตามตัวมันด้วยนะครับ ทุกคนโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ